สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับสำบายดีในภาษาลาวพร้อมนะครับกันภาษาอังกฤษคำว่า hello พูดแล้ว <laughs> นะครับเอ้านะครับทักทายพ่อพี่น้องครับว่าสิเป็นแนวทุกทั่วสารทิศครับ นะพ่อพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับว่าสิเป็นปู่ย่าตายายนะ ที่รับชมรับเบิงอยู่ในขณะนี้ครับว่าสิเป็นในไทยก็ดีในลาวก็ดีครับ นี่สิเป็นโดยพิเศษส่งสัญญาณไปทางอเมริกาทางแคนาดาทั่วโลกวันต่อไปนะครับกับลำโขงชาแนลลาวจำปาที่ที่สองเฮาในขณะนี้นะครับมื้อนี้ผมบ้าวหนุ่ยเจ้าเจ้าร็อกสเลเตครับพี่น้องไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าเดิมคนเก่าคนเดิมนะครับไอ้หนุ่มหัวฟูหนุ่มผมยาวผู้เบาไทยบ้านนี่แหละ <laughs> นะครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศช่วงของรายการนะครับแซ่บนัวทั่วอีสานครับพี่น้องบ้านท้อ ฟังแต่ซื้อเป็นแต่อยากหิวเข่าแล้วเด้เนี่ย <laughs> เรื่องเล่าวที่เว่าถึงเกี่ยวแก่กับนี่ครับอาหารอีสานบ้านเฮา นะครับคันว่าแซ่บนัวนี่แม่นโลดอีสานบ้านเฮาแท้ละนะครับ ไปซอกหาเสาะหานะครับ บ่สิเป็นร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับที่พี่น้องมักกินกันแซ่บๆนี่ครับแซ่บแซ่บนะ ภาษาอังกฤษว่า very good นะภาษาไทยก็เรียกว่าอร่อยนะ ภาษาอีสานมาเฮาว่าคักขนาด <laughs> นะครับแต่ว่าเทปนี้บ่ได้พาพี่น้องไปนำร้านค้าต่างๆครับ เดี๋ยวเทปนี้บ่าวหนุ่ยโจจะล็อกสเลเตกับน้องนุ่งทีมงานอยู่นี่สิพากันลุยเองนะครับสิพาพี่น้องไปสรรหาแนวอยู่แนวอยากแนวกินครับแบบอีสานบ้านเฮา ออกลงทงลงท่าวันต่อไป นะครับมื้อสิพาน้องนุ่งไปห่างบ่วงพี่น้องไปใส่หนู มาเฮ็ดเมนูอ่อมหนูสู่พี่น้องกินกับบรรยากาศช่วงนี้ล่ะช่วงที่เกี่ยวเข่าเนี่ยเขาหน้าปลาแล้วไม่ไหมครับหนูน้ำไห้น้ำน้ำมันกำลังเพ่นพ่านครับ <laughs> อาหารสุดยอดน้ำหมูวันของชาวอีสานบ้านเฮาเลยทีเดียวนี่ครับเฮ็ดได้หลายทั้งย่าง ทั้งปิ้ง อ่าทั้งขั่วทั้งออมทั้งทอดโอ้ยแซ่บคักขนาดครับรับรองพี่น้องหลายๆท่านก็ที่ชื่นชอบคือกัน นะครับเอา มื้อนี้ นะครับ สิไปส่วนน้องนงไปหาใส่บ่วงหนูซะก่อนหรือเอิ้นว่าไอ้ใส่แห้วนั่นล่ะ นะครับนัดน้องนงไว้ตะโดนแล้วป้านี่มันถาคล้องโดนทีเอาไปผมสิพาพี่น้องลงทงลงทาซะก่อนพี่น้องไปน้ำก้นผู้ขามา <laughs> ฮ่าเซินสลาลา
โอ้ยเด้นะผู้สาวแม่ค้าแม่เขาเวลาแจกอยู่โรงเรียนประจำนะครับ น้องผมนอนน้ำไรย่อยนะเจ้าผู้งามงามงามเอ้ยแล้วตาเป็นมาเอ้ย
โอ้โอ้น้องน้องเอาสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะเนี่ยคือม่วนคักแท้เนี่ย
โอ้ยกำลังห้องเพลงห้องก่อนหมอลำไปสั่นละครับตามภาษาคนโสด โอ้ย
คักขนาดเนาะครับ โอ้ยพอดีเลยน้อง พากันว่างมั้งมื้อเนี่ย
ว่าง
ว่างครับ
โอ้ยครับไปว่าง
ไอ้ไปไปไหนครับ
ห้วยห้วยห้วยเข้าท่า มื้อนี้อ้ายสิชวนไปหาแนวมาอยู่มากินกันเฮา
โอ้ยกำลังหิวเขาพอดีเลย
ลงทงไปลงทงไป
เออคือตัวไร
หายังล่ะ
ไปหาไต่หนูมาออมเฮาไต่หนู
โอ้ยคืออยู่ครับกำลังอยากเลย
ใส่บ่วงใส่บ่วงไปใส่บ่วงใส่บ่วง ใส่บ่วงเนาะครับผมไปใส่บ่วงหนู
ครับว่างก็ได้ครับมีอยู่เบียง
ได้ได้
ว่าง
เออโอเคเลยไปเอาของเอาแค่ไปม้วนน้ำกันอยู่ทงบนเฮา
โอ้ยไปสัตว์ไปไปไป
ไปไปไปหิวเขาพอดี
แต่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 
เอาล้ำพร้อม
โอ้ย
ตอนนี้ยุดทงยุดท่าแล้วครับโอ้พี่น้อง เนี่ยอันนี้เขาเอิ้นบ่วงใส่หนูนี่ใช่ไหมบ่วงหรือว่ายังแห้วเด้เนาะ
แม่นครับแม่น แม่น
แห้ว โอ้ยนี่นี่ คล้องนี่แสดงว่าหนูตัวใหญ่เลย
ครับผมปัว
มันจะเลี้ยนเข่าควายพอดี
นี่เสียบนี่พอดีเลยนี่
ใส่ใส่
นี่เสียบนี่แลนฟึดมานี่
นี่ละ
อย่างนี้เนาะ
เข่าฟึบนี่
แม่นบ่
พอดีเลย
เออ
สบาย
เปียเปีย
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยขนาด
เปียเปียเปียไว้มันเปียเปียเปียเออเปีย
นี่ยัง คว้างบนน่ะ โอ้มันหนูใหญ่ดีเนาะ
นี่
เหี้ยแล้วเหี้ยซ้ำแขนเขาห่างบวกกว่านี้วะ
อ่า
หนูแลนมากสิฟึบเข่าพอดี
ให้มันแลนมานี่เนาะ
ครับผม
มันสิเข่าหูมันมันบ่ มันต้องเสียบก่อนเนาะ อึ๊บ แน่นหมดเนี่ย สวยนะเปียงเลยเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเอาเอา
<laughs> เอาอันนี้ออก ปั๊บ อึ๊บโอ้ยใส่บ้างไหนเฮ็ดบ้างไหน ปั๊บมานี่เนาะ
เออ
เฮ้ยเข่าท่า
บ่เหลือ
เข่าท่าเข่าท่า ขนาด นี่ วางมัน
สุดจริงกระดิ่งแมว
อันนี้ แลนมานี่ปั๊บเขานี่ปั๊บ เฮ้ยขนาดเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอามิวสิก มาเต็มดูว่าเขาบัว เออ ยี่ สบายเดี๋ยวคนกินแน่นอน ครับไปสักมันไม่ได้
สี่คน อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนสน ให้อายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน
โอ้ยเนาะ หนูก็บ่ได้
เฮ้ยหิวเขาเว้ยหนูก็ไม่ได้เว้ย
หิวเขากันเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
หัวกัน
โอ้ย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 
ห่วย
เฮ้ย
โอ้ย
เฟียงเนี่ยนะ
โอ
โอ้
้ย้
โอ ย
คิดว่ามันใกล้ตีเท่านั่นน่ะ
ย
เออ ว่ามันไกลกันไหน
เออ
ตาลายสิมึง
หิวหลายแล้วว่า
ว่ามัน
ว่าแล้ว
เพิ่นน่ะ
ว่ามันขาหนู
หิวกันเหรอเนี่ย
แล้วจึงได้ดีแล้วเฮานี่หนูก็บ่ได้กินข้าวกับหยังดีแบบเนี้ย
เที่ยง
เอาเอาเอาจังไปหายามไหมเฮายามอีกรอบ เอามีแห้งเลยก่อน
ผู้บ่าวเอาหนูมาจ้าเอาหนูบ่
ฮะ ว้ายเอาหนูบ่ เอาหนูบ่เจ้านะ
คือว่าจังซั่นล่ะยาย
ผมมักเด็ก
โอ้
เอ้
น้อย
ยบ่เอาดอกยายเอ้ย
บ่กล่าวดอกกับผู้สาวที่เอาอยู่ไง
ผู้สาวขายข้าวอันลาดเกียงก็ว่าไปอยู่
บ่แม่นบ่แม่นเอาหนูหน้ามาขาย
โอ้
โอ้ย
หนูหน้าวะเตี้ยโอ
โอ้
ย้ว่าแม่นอันนั่นไหม
ยดีเลยเนี่ย
โอ้ยพอดีพอดีเนี่ยพยายามบ่วงบ่ได้พอดีนี่ขายตัวจักบาทละยาย
ละร้อย
ร้อยหนึ่งวะเตี้ย โอ
โอ้
คือคือมามามาเอาครับเอาเอาเอาเซ็นเลยเด้อ
้ย
เอาจ้ว หมอลำหมอลำ เด้ โอ้ยคักขนาดเออเออเออ ปลาคอยใหญ่ เออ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 
เอ้ย
เออ
น้องเอ้ยมาทอดหนูกันเด้อน้องเอ้ย
ใช่
โอ้
เอ้ยม้วนคักขนาดเอ้ยสุดยอดสุดยอด
ย ขนาดเฮ็ดแนวกินได้เลย
เออว่าหันว่าท่านในมวนว่าหันเต่าอยู่
แม่นครับ
โอ้ยยามหนูบ่ได้ครับพี่น้องนะครับแต่พอดีพอดีนะครับมีแม่ค้าเพิ่นมาขายพอดี เอาหนูมาฆ่าวันนี้เว้ย
โอ้ย มันได้เล็กหน่อยนี่
หนูหน้าหนูหน้า
โอ้ครับ
เออนะครับเมื่อนี้ น้ำตลาดก็มีขายแล้ว
แม่น
นะครับกลับมาบางหันพากันไป ใส่บ่วง
แม่น
อ่าใส่
ไอ้บ่วง
บ่ได้จัก
บ่วงแล้วไปยาม
พยายาม
ว้ายห่อนครับขนาดพี่น้องยางตายออกหมดแล้ว
บ่ได้
หมอแค้นกันเด้าจนแอวส้น
บ่ได้หนูจักตัวหมอตีอย่างเดียว
หมอกอง เออ นะครับเออหมอกองกับหนุ่มจอยเออบ่าวจอยเออนะครับอันนี้เบาเบาเต้เนี่ยเบาเต้เป็นหมอลำ
อย่างเดียว
หมอแค้นเอลดีนี่แม่น้องรักเบารักนะครับ แล้วผมเบาหน่อยโจจะล็อกเตเตมมันนี่ผ้า น้องนุ่งนะครับออกทงออกทาไปหาหนูมา พร้อมสุกพี่น้องกิน นะครับ เอาได้หนูมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นยุทธงได้พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังยุทธงของเรา นะครับ เครื่องใหม่เครื่องมือมูนี่พอมาตาบาน นะครับมากินเขาทง เขาทงพอมันมาเห็นยุทธอ่ามามาเอายุทธงพอมาตาบาน ตะหนู ตรงเดี๋ยวมัน
แม่นมาขาย
ตัวบังใหญ่เด้ตัวบังใหญ่
ขายตัวครับ
ตัวบังใหญ่เด้เนาะ อ่าตัวจักบาทก็ว่าหัน
ตัวละร้อยเส้นไว้พร้อม
เส้นไหมครับ เขาปัดล้านแล้วจังไปจ่ายเนาะ
แม่น
นี่แหละพี่น้องตัวใหญ่นะครับ
โอ
โอ้พุ่นน่ะ
้
นะครับคั่วมาแล้วพร้อม นะครับคั่วมาแล้วย่างดี นะครับ หลายตัวอยู่นี่ นะครับ
มันหาตัวมันบ่ครับ
สองสามตัวโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับเนี่ยพุ่นน่ะ
เนียน
นี่ นะครับตัวใหญ่ครับ นะครับคั่วมาแล้วแต่ขันเขาบ่ทันได้คั่วก็ต้องมัดมัดขาก่อน มัดขาล้นไฟ
ครับ
อ่าออกแม่เอาหนังออกอย่างดี
เอาหนังออก
ล่างเคียงในแพรออกอย่างดี นะครับตัวใหญ่ นี่ว้าวสุดยอดอาหารบ้านเฮาเนี่ย
พูดนะ
ว้ายคักขนาด
โอ้ ยเบิ่งแขวมัน
แขวพุ่นน่ะว้าย
อ
นี่คือหีนูนาของแท้ครับแขวสีเหลืองเหลือง
หนูหน้าหนูหน้า แขวเหลืองๆกันวะ
ครับผมแขวสี
พุ่นน่ะ
ไ
เหลือง
เฮ้ย
อ
นี่พุ่นน่ะตับไตยังเหลือนะครับ
นี่หัวใจมันหน่อยหน่อย
ครับ
สุดยอดแห่งอาหาร
มื้อนี้ มื้อนี้สิมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินอ่อมเนาะ
ออม
อ้อมหนู
ครับ ครับผม
ครับเป็นเมนูที่สุดยอด
ครับ
เฮ็ดง่ายๆ พริกบกเขียเกี๊ยปลาร้ามื้อนี้ก็ห่อมาแตะบ้านอันนี้ขวดปลาแดกอืมนี่ปลาร้า
นี่ ชูรส
เออนี่ของของดีนะเนี่ยใส่หลายแซ่บหลาย
ผม
นี่
ว่า
<laughs> ผงนัว แต่ก็ใส่พอประมาณนี่แหละเออ
เกลือ
นะครับ อันนี้ยังน้ำปลานี่ นี่เกี๊ย
เกลือ
บ่ผัก
ครับ อันนี้บกพริกบกพริกบกพริก นะครับ บกพริก
คันบ่พริกนี่ไหม
อันบกพริกนี่ไหม
เนี่ย
หอมหัวแดง
หอมหัวแดงอันนี้หอมหัวแดง
หอมฝรั่ง
หอมฝรั่งมันเป็นยังมันหัวแดงเด้
แม่น
ครับ ส่วนผักเขาก็สิมี อ่า ผัก ซีลาว เนี่ยเอาจานมาใส่ไปก่อน ผักซีลาวผักซีลาว ผักซีลาวนะครับนี่ ผักบัว นี่ อันนี้
หอมเนี่ยครับเนี่ย
เออหอมตัวหอมผักซีลาวตามบ้านเฮา หอมมาแตะบ้านเด้เนี่ย <laughs> แต่มันมีคนมาขายนี่บ่ได้กินแท้มื้อนี้ <laughs> อ่าหัวสิงไข่ครับตะไคร้ นี่ ตะไคร้ นะครับหรือว่าหัวสิงไข่ ครับแต่ว่าตะไคร้นี่บ่ได้บ่ได้ซื้อเด้
คนมาแต่
นี่อยู่ขอบสระอยู่ทงอยู่ท่านี่แหละตะไคร้
ขอเพิ่นเอา
ขอเพิ่นเอา
นี่
แม่นขอบ่ล่ะ
มันเป็นลักเอาบ่
ขอแน่เด้อเออเองเลย
<laughs> เอ้ยบอกง่ายพูดดอกเนี่ย <laughs> เอาประเดี๋ยวนี้มาเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องนะครับเนาะอันดับแรกนี่ก็ ซอย ซอยหมูนี่ก่อนเนาะ
ครับ
ซอย ซอยตะไคร้ซะเกิน หนูย่ำจังมาสับพอเดี๋ยวมันสิเปื้อนเครื่องมูนี่ก็เตรียมมาแต่บ้านเนี่ยพี่น้องนะครับหังมาเฮ็ดอยุทธง แต่ว่าตะไคร้นี่ ตะไคร้บ่ได้ซื้อ
แม่นครับ
แน่อยุทธงนี่
ส่งไปขอเพิ่น
ขอหรือมันหลักบ่บุ
อยู่สะเขาขวาบ่ล่ะ
ขอในเด้อครับเออเอาโลด
เฮ้ยเพิ่นบ่อยู่
บ่เออเอาเอง
หัวสิงไข่นี่หัวสิงไข่ อันนี้ผักบัว ผักชีลาวนี่ใส่หลายๆแซ่บหอมมันหอม
หอมครับนี่หอม
นะครับเออหอมขนาด
หอมเลยซีเหล้า
อืมทางนี้ก็คือ
น้ำปลาตาปลาหมึก
น้ำปลา
ปลาแดก
ปลาแดกเออ
หอมแดงนี่
หอมแดง
บักพริก
บักพริกแห้ง
พริกแห้ง
เออ อันนี้เกียร์
เกีย
อันนี้ของแท้นี่ของดีนี่
นัว แม่นขาดบ่ได้ครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ
ใส่ใส่เบิดซองก็แซ่บเบิดซอง
เว้ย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  ใส่พอดีนี่แหละเออนะครับ บัดที่นี่ เดี๋ยวเขามา ซอย
เตรียมวัตถุดิบ
เออเดี๋ยววัตถุดิบ ตะไคร้นี่ซอยต่ำซะเกินต่ำให้มันดับข้าว อ่า เดี๋ยวจะให้ เบาเต้เบาเต้เบาเต้สันใหญ่กว่าหมู่เนี่ยเป็นคนต่ำในซอยให้ เออแกะหอม ให้เบาน้องรักแกะหอม ซอยตะไคร้ก่อนนะครับพี่น้องซอยตะไคร้ก่อน นะครับ โอ้ครับเฮ็ดอยุทธงทั้งที่ละพี่น้อง อืม ซอยตะไคร้ถ้าเกินเอาไปตำกระบอกพริก อืม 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 มันมีดให้เล็กปีแล้วเนี่ย <laughs> บรรยากาศยุทธง
มีดไม่ใหม่มีดไม่ใหม่นี่คือ
เป็นยังมีไหม
มีผัวคนให้
เว้ยแค่ขนาดแหม เอาเอาทำนี่ นะครับ ใส่โคก ปั๊บ นี่ปั๊บ เอาหอมหัวแดง เอาหมกพริกมาใส่น้ำ ซอยอย่างหน่อย
พริก
สุดยอดนะมูนี่หอมคักขนาดครับหอม
ใส่หลายเผ็ดหลาย
เออ อันหมกพริกหวานหนึ่งน้ำตาลคายบ่ออก <laughs> เออเอาเด็ดกวนจังหน่อยนะ เฮ็ดอยุทธงเฮ็ดสะอาดขึ้นครับพี่น้อง
จากจำคืนมาบ้าปี
อืม อืม ปั๊บ
หนังยังแซ่บ
อืม ดับข้าวดับข้าว นะครับ อืม
ห่วย
อ๋อ กับข้าวสันดี
อืม เตรียม ตำปั๊บ หอมขนาดได้เนี่ย
ดังไฟหาแล้วนะครับ
นะครับ ดักหอมบัดที่นี่ ตำตะไคร้ ตำบกพริกหอมหัวแดง ใส่กัน นะครับพี่น้อง
กินมาแล้วกินมาแล้ว
อ่ากินมาแล้วกินมาแล้วโอ้
กินหยัง
ยใส่บ้างนะ เป็นตาแซ่บครับ โอ้หอมขนาด
อืม
ตับ
ตับตับตับก็มีโอ
หัว้ใจ
ตับ โอเค อ่ะมาเนี่ย
โอ้แสดงว่าหนูตัวผู้ด้วยครับนี่
เป็นยัง
มีหำ
มีหำครับ
<laughs> เอาอันนี้ไว้ก่อน อันนี้ไว้ เออ
โอ้ยตับหวานตับไก่
ใส่หม้อมันตัวใหญ่เด้ ใส่หม้อไว้จับ
หาง
จับหางมันไว้ เออโอ้ย ตักขนาด ตัวน่ะ
ตัวใหญ่แห้งครับ
แหมสุดยอดเลย เนื้อแน่น
ใช่เลยครับ
เออ
จับตับมัน ปล่อยหาง
บัดที่นี่ก็สิ ในช่วงระยะเวลาที่เขาตำเครื่องแล้วนี่
ครับ
อ่าไอ้บ่าวจอยกำลังคั่วเขาเอิ้นคั่วนี่ อ่าสับเป็นตอนเป็นตอน ตอนหน่อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่มากแล้ว
ครับ
ตอนหน่อยตอนโป้มก็ว่าไป <laughs> เดี๋ยวสิให้ บ่าวเต้ ไปดังไฟมาเนี่ย
ครับผม
เอาบัดนี้เขาไปดังไฟครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องครับเฮาก็ มาฮอดขั้นตอนการดังไฟนี่ละเอาฟางแถวๆนี่ละอยู่ในไทยนี่นะครับ เป็นเชื้อเพลิง ชั้นเลิศ โอ้ยมันหลายโพดว่า อ๋อนี่ละ การดังไฟบ้านๆครับ น้ำทงน้ำไห้ ว้ายตีบ่นอบัด โอ้ยดังไฟบัดนี้บ่ได้เมีย ได้นี่เพียเบิ่งไฟเนี่ยเพีย นี่แหละครับการดังไฟแบบบ้านๆ เอาละ เฮ้ยดังไฟติดเลยพี่น้องได้เมียน้ำเขาแล้วโอ้ยว่ามันสิบ่ได้เมียน้ำเขา
โอ้โหขึ้นหาดำมันกันเนาะ
ไปดังไฟมา
ติดบ่ล่ะ
ติดครับผม
โอ้ได้เมียน้ำเขาอยู่ ดังไฟบ่ติดเขาว่าบ่ได้เมียนี่ นี่
อ่าฮะ
ใส่น้ำจังหน่อยเอาเกียร์ใส่หน่อยเนาะเกียร์ใส่จังหน่อยหยอดเกลือจังหน่อยครับพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้เด้
มันบ่น้อยเด้
แสดงที่เบิร์ดครับ
มันสิเค็ม <laughs> นี่
บอกห่วย
เกียร์เอาไปขัวไปข้างเตาป่ะเนี่ย คนๆคนจังหน่อย
เดือดจวบจวบ
เออ คนจังหน่อยโอ้เห็นอยู่ทงบรรยากาศทง สุดยอดครับแดดลมลมตกกินแรงพอดี
แม่นครับ
นี่เชฟจอยครับเด้อที่มาสาธิต กระบวนการวิธีการเฮ็ดขัวหนู เริ่มต้นจากการขัวก่อนเบาๆ
นี่เนี่ย
ขัวต้องใส่ไฟแห้งๆงั้นไหม้ติดขอบจักหน่อย
บัดที่นี่นี่มาซอยผักไว้ นะครับ ซอยผักไว้ซอยห่างๆจังหน่อย นี่ผักชีลาวกับผักบัวเฮานี่แหละ ซอยห่างหน่อย อันนี้เขาจะใส่ ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากปรุงเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ
เฮ้ยหอม
หอมผักชีลาวใส่จานไว้ ครับ อากาศดีเนาะ
ครับเย็นสบาย
หมอแค้นเฮาไหม
นั่งถ่ากินแห้งหิวแห้งเลยเนี่ยสบายแล้วเนี่ย
หิวแล้ว ตากแดด ใส่บ่วงไปยามกับบ่ได้ใครอยู่ป่าเรามาขายอยู่ <coughs> บัดนี้ที่เขาก็สิทา ทางเตาให้มันสุกครับ โอ้ไฟแห้งดีขนาด แล้วใกล้สุดเราหยอดน้ำปลาแดกน้อยพี่น้อง เอาหมดขวดพอดี <laughs> นัวๆแล้วมันจะแซ่บ
เข้ม
อืม โอ้ไฟแห้งดีขนาด เป็นไงหอมเนี่ย
สุดยอดครับ
โอ้ คักคักคัก เอามานี่ เติมฟืนเลย เอาน้ำทรงน้ำชานี่แหละสบายครับยุทธง
บ่มีอึด
อื่นเนื้ออยู่เนื้ออยากคือกันครับพี่น้องยุทธงยุทธาสารบ้านเฮา
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเด้อครับ หกโมงแล้ว
กินแรงพอดี
บรรยากาศกำลังเย็น
ไป โอ้สบายครับฟืนไฟอะไร
อืม
เออ มันแห้งเนาะใหม่มันเลยลูกดี
ครับผม หวย มันสุกๆด้วยครับ
อ่า
สุกๆมันเข้าเครื่อง
แอน
หอม
โอ้หอม
มันจังสิบ่คาวเด้อเครื่อง
หอมปลาแดก หอมปลาแดกกับหอมเครื่องเหนียวต่ำ
ขวดใหญ่
หอมตะไคร้
อ่ะ
โอ้หิวคักแล้วเว้ย
แน่นอน
เบาเตะห้องหิวคักแล้ว ลองตับหากินยากขนาดนี้ครับพี่น้อง โอ้ยพอลุงไปป่าทาง
โอ้ย
อเมริกาได้กินเทียมันโอ้ตับตับ
ตับนี่ว่าตับไก่มันเนี่ยครับนี่
โอ้
ใหญ่ครับขนาด
โอ้สุดยอด เอาน้ำมาหยอดอีกจังหน่อย
เออ
น้ำมาหยอดน้ำมาหยอดอีก อืม ครับ
นี่สำนีละ
เป็นยังไง เออ เออ เอาได้สดน้ำมันจังหน่อยเห็นตัว น้ำนัวปลาแดก เพื่อนหักเอาน้ำทงน้ำชา
เอ้า ครับสี่
สบายครับ
สี่สี่ สี่โอ้ยโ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 ย
เอา
ฮ้อนเลยทีเดียว
โอ้ เอาขนาด เอาละมาเนี่ย
โอ้โหตัวเฟียงใส่กูบาท
ห่วงครับขนาด เอ้ย สุดยอด
อืมเป็นแซ่บคักขนาด
โอ้ยไฟแห้ง อ่อนโบโบ
โอ้ยบ่ไหวแล้ว
เอาเติมน้ำปลาจักหน่อย
ผงชูรส
สุรสสุรส
นี่
นี่
ขาดบ่ได้เลย
ขาดบ่ได้ครับ
ทุกเมนูต้องมีผงชูรส
อืมบ่ต้องใส่หลายใส่หลายบ่ได้ ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บหลายคือเก่า กินเบิ่งบ่าวจ้อยบัดนี้ เป็นไง
ไหน้ำครับ
โอ้ยคักขนาด
ไฟได้กินนี่ไหน้ำเลยทีเดียว
เอา บัดที่นี่สุดท้ายแล้วมันสุกแล้วเขาเอาผักลงมาเนี่ย
นี่อ่ะนี่ที่เด็ดของมันเนี่ยหอมคักวะเนี่ย
เอ๊หอมคักขนาด คนมาเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยคนโบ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 
ระดับหาดาวเลยครับ
ครับ หากินยาก เดี๋ยวอีสานบ้านเฮาอย่างนี้แหละครับพี่น้อง อายุหาอยากน้ำทงน้ำทา นะครับเมนูพื้นบ้าน
อีสานเฮานี่ดีเด้ครับ
ครับ
มีฮอดอาหารระดับสูงสุด
นี่ยังอ่ะ
ไข่มดแดงครับ
โอ้
อันนี้ บ่แม่นได้กินได้ง่ายๆเด้ครับนี่
เออ
ระดับใต้ดินอันนี้
ใต้ดินเนี่ยหนู
ครับผมหนู
เดี๋ยวพอดีเทียบหนาจะไปหาไข่มดแดงน้ำเนาะ พี่น้องกินเป็นแง่ไข่มดแดงเออคักแล้วปะเนี่ย
ฮะ
เอาโป่งโป่ง
พ่อพักตัวกับปงนะครับเด้อบัดนี้
นี่แหละครับ
บาเตะเอายกไป
ไปคักขนาดครับพี่น้อง
เรียบร้อย ครับผม
เรียบร้อย
ตั้งแต่มือเศร้ามา
เบิดมือนี่ครับ
ผมจะได้กิน
ไปใส่บ่วง
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงนี่ละ
เออไปยามกับบ่ได้ อันนี้เพิ่นมาขายพอดีนะครับ หนูครับ อันนี้เพิ่นอ่อมหนู ใส่ผักชีลาวใส่พริกใส่ตะไคร้หอมๆนะครับเฮ็ดอยู่ทงอยู่ทากันโอ้หอมขนาดพี่น้อง มา สุดยอด นะครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ รับรองมาพี่น้องสุดยอดเป็นเมนูอาหาร คาบที่บ้าลืมบ่ลง
ให้นำเลยทีเดียว
เพราะที่ให้น้ำ
ครับผม
แซ่บหลาย
สมสมกับเบิดมืออยู่ครับ
แน่สมอยู่สมอยาก
สมกับเบิดมือ
ครับ ถ้าเข้าสุกก็จังสิกินกันซ้อยกันสันตัวบัดนี้ นะครับ เอ้า
มันนี่ก็
มื้อนี้กับมวนมวนที่ห้าปาร์ตี้
แม่นครับ
กับเทปนี้ครับ แซบนัวทัวร์อีสาน
ครับผม
ครับ ในเรื่องเล่าของ เมนูอ่อมหนู
ครับ
ครับ
อ่อมหนู
อ่าหนู นะครับ เมื่อเช้าพาไปหาไปเบิ่งบรรยากาศทงไปเบิ่งบรรยากาศท่ากันแล้ว นะครับ บัดที่นี่ก็ จากลาพี่น้องไปซะก่อน นะครับสำหรับเทปนี้เทปหน้าติดตามส้มกันอีก ทางลำโขงชาแนล ลาวจำปาคือเอา
ครับผม
ปลาครับ
กับผมเบาหน่อยโจจะล็อกเตเลเตกับน้องๆนุ่ง เบาจอย
ครับผม
เบาเต้เออ เบาลัก นะครับแล้วอีกหลายๆเบาที่ เนี่ยเตรียมสิไปหาแนวอยู่แนวกินแบบทงๆมาสู่พี่น้อง นะครับได้อยู่ได้อยากได้กินกันนะครับหลายๆเทปนะครับเอามื้อนี้สิจากลาไปซะก่อน นะครับจากลาพี่น้องเนี่ยให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งหักแพงกันไว้มีเงินใส่หลายๆครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยร่ำรวยบุญกุศลกันสุขผู้สุขคน สวัสดีคร
โอัเคคร
บ
ครัั
บ
บ